งานป้องกันครับ เวรผลัด 1 กับเวรผลัด 2ครับ เวรผลัด 1 กับเวรผลัด 2นะครับ ออกกำลังกายเสร็จ วิ่งเสร็จนะครับ ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงครับ ก่อนที่เราจะฝึกในวิชาต่อไป การดับเพลิงขั้นต้นและฝึกซ้อม การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับ วันนี้มีการฝึกนะครับ นี่ครับ เวรผลัดที่ 1 กับผลัดที่ 2 นักฟุตบอลเยอะนะครับ นี่ครับ เวรผลัดที่ 1 กับผลัดที่ 2 ของเรานะครับ ว่างเว้นจากการฝึกอบรม ว่างเว้นจากการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ การปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้มอบหมายแล้วนะครับ ก็จะมีการออกกำลังกายครับ นี่เวรผลัดใช้ได้ครับ เวรผลัดที่ 1 ผลัดที่ 2ครับ นี่เวรผลัด 1เสื้อสีฟ้า ผลัด 2สีเขียวครับ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่งครับ นี่ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่ง นะครับ ไม่รู้เข้าหรือเปล่าครับ กรรมการจับไม่ทัน ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่งครับ ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่ง ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่งครับ โอ้โห นะครับ ไม่ใช่เฉพาะดับเพลิงเก่งอย่างเดียวครับ เตะบอลก็เกือบเก่งเหมือนกันครับ ประท้วงต่อไปครับ ประท้วงต่อไป ไม่มีผลครับกับกรรมการครับ ไหนใครกรรมการนี่ อ๋อ กรรมการหัวหน้าฝ่าย